มาเยี่ยมมารับ
ดีครับสวัสดีครับ
ไป ไล่กันอยู่ โอ้นี่
มันมาเรื่อยๆก็จะพยายามเช้าเย็น
อะไรวะตรงนู้นไม่มี ไม่อัปเดตเดียว
คือผมครับ
วันหลังเราต้องนุ่งเกงขาสั้นแบบนี้บ้างมันได้ดูดี
มันเล็ก ไปเวท
เพื่อนที่ดี เพื่อเจอว่านาขนาดก็ได้อาจารย์นะ โอเค โอ้ เป็นไงบ้างน้องที่พัก พอได้ไหม
ได้
โอ้ ห้องพักอันนี้นอนกี่คนตรงนี้สี่เลย
ครับตอนสองคนครับ
อ๋อนอนกันสองคนเองเหรออ๋อแล้วนั่งรถอะไรมานั่งเล่นยังไง
ก็มาถึงก็โอเคอยู่ครับต้อนรับดีอยู่ครับ ดีครับบรรยากาศก็
แต่กลางคืนเมื่อ
เย็นสบายดีครับ
หลังจาก4 ทุ่มเงียบ
ดีครับมีการมียามเฝ้าอยู่ข้างหน้าดีครับ
แต่สงขลาไม่มีอะไรเลย
มีการแบบ
แล้วเมื่อวานที่เกาะยองานเกาะยอก็โอ้โห
ตรวจให้เข้าตลอดครับ
happy นะพร้อมมากเลยนะ โอ้โหนี่แพทย์ก็ครับเนี่ยคุณหมอ9 เหรียญทองอยู่ป่ะ
เดี๋ยวรับตังค์
ที่จริงพี่ก็ต้องถือกรุงเทพได้นะคนที่จวนนะที่ตำหนักขอน้อย
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวรับตังค์ ที่ รู้นะครับ
เรื่องสื่อและเรื่องผู้แทนจังหวัดเนี่ยยัง
ที่เดินทางแข่งขันตามจังหวัดต่างๆทุกครั้งเรื่องที่พักเนี่ยความสะอาดสะอ้านแล้วก็
โอเค
โอเค
ดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวคุณหมออะไรก็มาเลย
ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับถือว่า
ฝากความคิดถึงผมแล้ว
นักกีฬาที่เข้ามาพักเนี่ย
บอกว่าพี่เพื่อนผม
มีความอบอุ่นใจในเรื่องของความปลอดภัยการดูแลแล้วก็อาหารการกินอะไรต่างๆก็
มาดูแล้ว
มีบริการอยู่ตลอดนะครับ
ผมรู้เลย
คือตอนนี้ที่คาดหวังไว้เนี่ยก็คือคาดว่าจะเพิ่มจากปีที่แล้วนะครับก็คือ
ผมไม่อยู่ ไม่รู้ไปเยี่ยม
ทุกครั้งที่กรุงเทพมหานครเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเราก็คาดหวังที่จะเพิ่มเหรียญนะครับ
ท่านก็อยู่ในการพื้นที่เราก็อยู่ใน
มากที่พักที่พบ โอเคไหมพักกันที่ไหน ต้องหอยโข่ง ไอ้ที่คลองหอยโข่งค่อยๆฝากเรื่องอาหารการกิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อก็อยู่ก็หงอ๋อนี่ทีมก็หง
ของอยู่ได้ดีที่วันเมืองเลย
โอเคโอเคขอบคุณมากนะ ช่วยดูก็เต็มที่ขอบคุณมากขอบคุณครับจะไปแล้วก็รู้ว่าตรงนี้ไม่หลงนะ
แล้วไม่มีคนไหนมามีไหมไม่มีถึง5 โมงเย็นใช่ไหมครับ
โอเค
วันนี้ไปซ้อมกันมั่งอะไรบ้าง
ค่ะแล้วก็รับ